ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สวัสดีครับเพื่อนกัลยาณมิตรธรรม ท่านสาธุชนทุกๆคนทุกๆท่าน ผู้ใฝ่ในธรรม กราบ นมัสการพระคุณเจ้าบางรูปบางนามนะครับที่ เข้ามารับชมรับฟังในช่องทางนี้ ผมอาจารย์ชัยไปหลิวนะครับพุทธมณฑลสาย5 สามพันนครปฐม มาวันนี้เราก็มาพบปะกันเช่นเดิมนะครับ ในช่องทาง ที่ให้เกิดสติให้เกิดปัญญา ช่องทางที่ให้เกิดบุญกุศล ช่องทางที่ให้เกิดปัญญา เราชาวพุทธเรียกว่า ชาวพุทธก็คือผู้มีปัญญา นะ ชาวพุทธก็คือผู้มีปัญญาผู้ นับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ นะครับพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อันนี้ถ้าแปลตามพยัญชนะ ถ้าแปลตามอัตถะก็คือ ผู้ประกอบด้วยปัญญาผู้มีปัญญานะครับ พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ ตรัสรู้ด้วยตัวปัญญา เพราะฉะนั้นคำว่าพุทธะก็หมายถึงผู้มีปัญญานั่นเอง มาวันนี้เรามาเสริมสร้างปัญญา โดยการเรียนศึกษา คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้เกิดความรู้ถูกเข้าใจถูก เสริมสร้างปัญญา สร้างอริยทรัพย์ภายในให้กับตัวเอง สร้างบุญสร้างกุศลนั่นเอง อริยทรัพย์แปลว่าทรัพย์ที่ประเสริฐ ทรัพย์นั้นมีสองอย่าง นะทรัพย์ประการแรกก็คือ ทรัพย์ภายนอก เรียกว่า ทรัพย์ที่เรา ขนฝายหากัน นะซึ่ง มาด้วยปัจจัยสี่ เราก็ หากันนะ ตัวแทนก็คือหลวงพ่อเงินหรือเงินตรานั่นเอง นะ สังคมมนุษย์ถือว่าเงินตรานั้นเป็นตัวแทนได้มาซึ่งปัจจัยสี่ ปัจจัยห้าปัจจัยหกปัจจัยเจ็ดปัจจัยแปดอะไรก็ช่างนะครับ ล้วนแต่เกิดจาก การ ที่เราค้นหากันเรียกว่าทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายนอกนี้เป็น สิ่งจำเป็นนะสิ่งจำเป็นในภพชาตินี้ ที่จะดำรงชีวิตให้อัตภาพร่างกาย นะหรือว่า ดำรง สุขภาพชีวิต ให้มีความสุข นะให้มีความสุขให้มีความสบาย นี่คือทรัพย์ภายนอกนะครับ ทรัพย์ภายนอกมีประโยชน์ในภพชาตินี้นะ เท่านั้นนะ เมื่อหลังจากเมื่อเราสิ้นใจพระกายแตกหรือ ลาลับจากโลกใบนี้ไปแล้ว ทรัพย์ภายนอกนั้น ก็ไม่มีประโยชน์ ก็จะเป็นเพียงสมบัติของโลกหรือว่าเป็น วัตถุของโลกที่คนรุ่นหลังนั้น จะนำไปใช้นำไปบริโภคต่อเท่านั้น ท่านที่เรียกว่าทรัพย์ภายนอกนะทรัพย์ภายนอก ส่วนอริยทรัพย์คือทรัพย์ภายใน อันนี้ต่างกับทรัพย์ภายนอก ต่างกันอย่างไร ต่างกันตรงที่คำว่าอริยทรัพย์คือคุณงามความดี คือเป็นทรัพย์ คุณงามความดี นั่นได้แก่บุญกุศลนั่นเอง ไอ้คุณงามความดีนี่แหละ มันจะมีรูปแบบที่ให้ ผลในภพชาตินี้และต่อเนื่องถึงภพชาติหน้า นะให้ผล ภาษาธรรมะเรียกว่าวิบากวิบากแปลว่าผล นะให้ภพชาตินี้และภพชาติหน้าให้ อัตภาพร่างกาย อยู่ดีมีสุขนะร่างกายแข็งแรงอาการครบ32หรือได้ลาภได้ยศได้สักการะ ได้อายุวรรณะได้สุขะพละได้ปฏิภาณธนสารสมบัติ ล้วนแต่เกิดจากอริยทรัพย์ทั้งนั้น กล่าวคือล้วนได้จากการทำบุญทำกุศล ล้วนได้จากการ สร้างคุณงามความดีนั่นเอง นะเราจะมีลาภมีโชค มี ยศ มีสักการะ นะมีอธิปไตย อย่างนี้ล้วนแต่เกิดจากที่เราสร้างอริยทรัพย์ ไว้เท่านั้น นะที่เราได้รับอริยทรัพย์หรือคุณงามความดีนะได้ความสุขความเจริญในภพชาตินี้ ก็เป็นผลพวงจาก ผลของการทำคุณงามความดีผลจากการสร้างบุญสร้างกุศลไว้ในภพปางก่อน และก็ส่งผลมานะให้เรานั้นได้อัตภาพร่างกายที่ สมบูรณ์ ร่างกายครบ32นะ สุขภาพแข็งแรง มีอายุมีวรรณะมีสุขะมีพละ มียศ มีสักการะ มีอธิปไตย นะอันนี้ล้วนจาก ผลแห่งกรรมดีเท่านั้นหรือบุญผลของบุญของกุศลเท่านั้นนะครับ นะ นี่คืออริยทรัพย์จะมี คุณสมบัติอย่างนี้นะต่างกับทรัพย์ ภายนอกนะครับวันนี้เรามาขวนขวายหาความรู้กันก็ถือว่าเป็นการสร้างอริยทรัพย์ คือสร้างความดี ความดีในเรื่องของปัญญา เป็นเรื่องของบุญเป็นกุศล นะบุญปัญญา หมายถึงคุณงามความดี หมายถึงตัวปัญญานี่แหละคือเป็นบุญเป็นกุศลในอริยทรัพย์อีก ช่องทางหนึ่ง นะครับ เรามาศึกษาต่อตั้งแต่ คราวที่แล้วเนาะ เรื่องของกรรมเรื่องผลของกรรม เรื่องกฎแห่งกรรมนั่นเองนะ ตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านตรัสไว้ในพระอภิธรรม นะ พระอนุรุทธาจารย์ได้รวบรวมพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ไว้ใน หมวดหมู่ที่เรียกว่าอภิธรรมมัตตสังคหะ อภิธรรมมัตตสังคหะนี้เป็นพระคัมภีร์ ที่พระอนุรุทธาจารย์ ซึ่งเป็นพระอรหันต์แล้ว หลังจากพระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานไปประมาณ900 ปี ท่านก็รวบรวม นะรวบรวมพระธรรมคำสอนจากพระไตรปิฎก ไว้เป็นหมวดหมู่ ให้ชื่อว่าคัมภีร์นี้ชื่อว่า อภิธรรมมัตตสังคหะ มีทั้งหมด9ปริเฉทด้วยกัน นะครับ นี่ นะ9ปริเฉทด้วยกัน วันนี้เรามาศึกษาเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรม นะ ท่านกล่าวไว้ว่ากรรมนั้น ท่านจัดไว้เป็น4หมวด4กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่เราเรียนศึกษานี้ก็คือ กรรมที่ให้ผลตามหน้าที่ นะ มีทั้งหมด4อย่างด้วยกัน นะ เขาจะทำหน้าที่ แต่ละอย่างแต่ละอย่างแตกต่างกันไป นะ ตัวที่1ก็คือชนกกรรมทำหน้าที่ให้ไปปฏิสนธิหรือไปเกิดนี่เรียกว่าชนกกรรม ตัวที่2ก็คืออุปถัมภกกรรมเขาก็มีหน้าที่ไปอุปถัมภ์ อุปถัมภ์กรรม นะให้อยู่ นะให้เจริญนะ ตัวที่3ก็คืออุปีฬกกรรมนะเขาก็มีหน้าที่ไป บีบคั้นหรือเบียดเบียน กรรมฝ่ายตรงข้าม เช่นกรรมฝ่ายดีก็ไปเบียดเบียนกรรมฝ่ายไม่ดี ไม่ให้ส่งผล และให้เบาบางลง หรือ กรรมฝ่ายไม่ดี ก็ไปเบียดเบียน นะไป บีบคั้น ให้กรรมฝ่ายดี ให้มัน เบาบางลงหรือไม่ให้ผล อันนี้เรียกว่า อุปีฬกกรรมคือกรรมที่ทำหน้าที่ไปบีบคั้นหรือไปเบียดเบียนกรรมฝ่ายตรงข้ามทั้งฝ่ายดีก็ไปเบียดเบียนฝ่ายไม่ดี ทั้งฝ่ายไม่ดีก็ไปเบียดเบียนฝ่ายดีอันนี้อุปีฬกกรรม เราก็ได้ศึกษาไปแล้วทั้ง3ตัว นะครับตัวสุดท้ายอุปฆาตกกรรม อุปฆาตกกรรมนี้เราได้เรียนศึกษาไปแล้วแต่ก็ยังไม่จบดี นะครับ วันนี้เรามาศึกษาต่อนะครับเพื่อเป็นธรรมทานเพื่อเป็น ความรู้ เรื่องกฎแห่งกรรม ที่เราควรจะรู้ที่เราควรจะเข้าใจ เพราะเรื่องของกรรมเรื่องผลของกรรมนั้นเราจะคิดเอง เข้าใจเองไม่ได้ เราต้องอาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นบรรทัดฐาน เป็น ทางชี้ทางให้เรารู้ให้เราเข้าใจ นะ หลักก็มีอยู่แล้วนะวันนี้ก็เอาหลักมา อธิบายให้ฟังที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ นะหลักกฎแห่งกรรมนั้นมีอยู่ทั้งหมด นะ12นะ12เรียกว่ากรรม12กรรมที่ให้ทำหน้าที่นะครับกรรมที่ ให้ผลตามหน้าที่หรือกรรมที่หนัก และก็ กรรมที่เบาคือตามกำลังของกรรมหนักแล้วก็ตามกำลังของกรรมเบาอันนี้มีทั้งหมด3หมวด นะครับวันนี้เรามาศึกษา หน้าที่นะครับหน้าที่ของกรรมให้จบซะก่อนแล้วค่อยไปศึกษาประเภท ต่อไปนะครับ นะอนุโมทนาสาธุนะครับที่คนที่เข้ามาครับชมรับฟังในช่องทางนี้นะครับ นะถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับธรรมะก็พิมพ์ไว้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ชัยจะมาตอบทีหลัง นะจะไม่ บรรยายไปด้วยตอบไปด้วยเนาะนะเพราะว่ามันจะเสียอรรถรสหรือจะ ทำให้สับสนนะครับก็ขออนุญาต อธิบาย หรือบรรยายให้จบก่อนถ้าใครสงสัยตรงไหนค่อย พิมพ์ไว้นะครับจะมาตอบทีหลังนะครับขออนุโมทนาสาธุที่มีจิตกุศลที่เข้ามา ศึกษาเรียนรู้อภิธรรมมัตตสังคหะหรือพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้านะเรื่องของกรรมเรื่องผลของกรรมเรื่องกฎแห่งกรรมนะครับ เมื่อคราวที่แล้วจำได้ว่าได้บรรยายข้อที่4อุปฆาตกกรรม นะครับแต่ก็ยังไม่จบดีนะครับ นะทวนนิดหนึ่งนะครับของเก่านะครับ อุปฆาตกกรรมนั้นคืออะไร อุปฆาตกกรรมก็คือนะกรรมที่ ตัดรอนนั่นเอง กรรมที่ตัดรอนได้แก่ กรรมฝ่ายตรงข้ามที่มีกำลังแรงเข้าไปตัดรอนความสามารถของกรรมอื่นที่มีกำลังน้อยกว่าเสีย นะห้ามวิบากของกรรมนั้น ขาดไปเสียทีเดียว แล้วเปิดช่องแก่วิบาก ของตน นะนี่คือความหมายของคำว่าอุปฆาตกกรรม อุปฆาตกกรรมนะครับ ทีนี้องค์ธรรมมีอะไรองค์ธรรมของ อุปฆาตกกรรมก็คืออกุศลกรรม12นะก็ได้แก่โลภะ8อย่างโมหะ2อย่างโทสะ2อย่างเป็น12แล้วก็ กุศลกรรมอีก21กุศลก็คือฝ่ายดี ก็ได้แก่มหากุศลจิต8ดวง แล้วก็ รูปาวจรกุศล5ดวงอรูปาวจรกุศล4ดวง แล้วก็โลกุตระจิตอีก4ดวง อันได้แก่ โสดาปัตติมัคคจิต สกทามิมัคคจิต นะ อนาคามิมัคคจิตและก็อรหัตตมัคคจิต รวมเบ็ดเสร็จก็มี21ดวง คือกุศลกรรม21ดวงเป็นตัวองค์ธรรม นะเป็นตัวองค์ธรรมของอุปฆาตกกรรมนั่นเองนะครับอันนี้ทวนของเก่านะครับให้คนที่เพิ่งเข้ามานะได้รับทราบนะครับ นะหน้าที่ของอุปฆาตกกรรมมีทั้งหมด3หน้าที่ด้วยกัน มีอะไรมั่งนะทวนก่อน นะข้อที่1ท่านบอกว่าหน้าที่ของ อุปฆาตกกรรมมี1ตัดชนะกกรรมอื่นๆ เพื่อไม่ให้มีโอกาสส่งผลตลอดไป นะครับอันนี้ก็มีอยู่3ข้อย่อยนะ ก็ เราได้ศึกษาไปแล้วนะครับ มาดูข้อ2นะครับ นะ ข้อ2ท่านบอกว่าตัดรูปนามที่เกิดจากชนกกรรมนั้นๆให้เสียไป อันนี้ข้อ2ข้อ2ก็มี4ข้อย่อยด้วยกันนะมีอะไรมั่ง 2.1 กุศลอุปฆาตกกรรมตัดรูปนามที่เป็นอกุศลวิบากให้เสียไป อันนี้ศึกษาไปแล้วนะครับ ข้อ 2.2 กุศลอุปฆาตกกรรมตัดรูปนามที่เป็นกุศลวิบากให้เสียไป นะนี่ศึกษาไปแล้วนะครับ 2.3 อกุศลอุปฆาตกกรรมตัดรูปนามที่เป็นกุศลวิบากให้เสียไป อันนี้ข้อนี้เราจะมาศึกษาข้อนี้ต่อนะครับเพราะว่าบรรยายค้างไว้เมื่อคราวที่แล้วคือข้อ 2.3 นะครับ ข้อ 2.3 เรา บรรยายค้างไว้นะครับ อกุศลอุปฆาตกกรรมตัดรูปนามที่เป็นกุศลวิบากให้เสียไปคืออะไร นะ อรรถกถาจารย์ท่านก็ยกตัวอย่าง ว่ามนุษย์เราเนี่ย เกิดมาด้วยผลของบุญ ผลของบุญเก่า ที่เรียกว่ามหากุศลจิตมหากุศลนั่นเอง มหากุศลมีทั้งหมด8อย่าง นะ เราได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ ต้องมี มหากุศลจิต8ดวงไม่ดวงใดก็ดวงหนึ่ง เหตุที่ทำให้เกิดเป็น มหากุศลจิต คืออะไร ก็คือ การที่สร้างคุณงามความดีนั่นเองเช่นรักษาศีล นะให้ทานคู่กับรักษาศีลที่บริบูรณ์ ศีลอย่างน้อยก็ศีลห้าต้องบริบูรณ์นะ ถ้าศีลห้าไม่บริบูรณ์เนี่ยไม่การันตีว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์ นะ ส่วนทาน นั้นเป็นองค์ประกอบ ในการที่จะให้อัตภาพร่างกายนั้น นะ มีพร้อมด้วยโภคทรัพย์ นะเกิดมาแล้วมีโภคทรัพย์ โภคทรัพย์ก็คือวัตถุที่เพียบพร้อม นะ วัตถุที่เพียบพร้อมบางคนจะเห็นว่าเกิดมาได้รวยเลยในตระกูลที่มั่งคั่งนั่นแหละครับอำนาจของการ ให้ทานบริจาคทาน ส่วนอำนาจของการรักษาศีลนั้น คือได้อัตภาพความเป็นมนุษย์อันนี้แตกต่างกับทาน ทานนั้นไม่มีอำนาจที่จะให้เกิดความเป็นมนุษย์ได้ แต่ทานมีแค่ ได้โภคทรัพย์ที่มั่งคั่งเท่านั้นเอง พูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือเกิดมาไม่อดไม่อยาก เกิดมาไม่ใช่คนจนนะมีแต่คนมั่งมีแต่คนมั่งมีนั่นแหละเกิดมาบนกองเงินกองทองเลยเอาพูดแบบภาษา แบบคนไทยเนาะ นะส่วนศีลนั้นต่างกัน ศีลนั้นได้อัตภาพความเป็นมนุษย์อย่างน้อยต้องศีลห้าบริบูรณ์ นะรักษาศีลห้าบริบูรณ์ได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ นะ ร่างกายสมบูรณ์อาการครบ32อันนี้ถ้าบริบูรณ์นะแต่ถ้าไม่บริบูรณ์แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่ง นะ แต่มีอีกอย่างคือร่างกายไม่ครบ32เกิดมาตาบอด หูหนวกบ้าใบ้หูหนวกตาบอดตาเฉจมูกโวเพดานโว นะขาขาดขาด้วนอันนี้ศีลห้าไม่บริบูรณ์ นะครับ ไม่ครบ32แต่ถ้าศีลห้าบริบูรณ์แล้วก็ร่างกายอวัยวะน้อยใหญ่ครบ นะครับครบ แต่ถ้าบริบูรณ์แล้ว นะ ยังมี พวกของ ศีลที่บริสุทธิ์มากขึ้นมากขึ้นก็ได้อัตภาพร่างกายบริบูรณ์แล้วยังมีผิวพรรณที่สวย บางคนเกิดมาเนี่ยผิวพรรณสวยเนาะ นะหน้าตาหล่อเหลาหน้าตา สดสวยผู้หญิงก็หน้าตาสวยร่างหน้าตาก็สะอาดสะอง อันนี้ศีลบริสุทธิ์ นะครับ ศีลบริสุทธิ์ นะ ได้อัตภาพร่างกาย ครบ32แล้ว นะ หู ก็ดีตาก็ดี แขนก็ดีขาก็ดี แต่ต่อมา นะ แต่ต่อมาด้วย นะผลของ กรรมไม่ดี นะครับ นะผลของกรรมไม่ดีส่งผลมา ที่เรียกว่า อกุศล นะอกุศลที่เป็นอุปฆาตกกรรม นะมาตัดรอนรูปนามให้เสียไป เช่น ออกจากบ้านขับรถบึงจะไปทำงานกลัวสาย ขับรถด้วยความไวความเร็ว เกิดอุบัติเหตุ รถชนกัน นี่เราก็บอกว่าเพราะความประมาทใช่ไหม นะเพราะความประมาทขับรถไว นี่ เราก็บอกว่าเป็นอุบัติเหตุ ภาษาธรรมะใช้ว่าอุปัตถวเหตุ อุปัตถวเหตุก็คือเหตุที่ไม่ได้มีเจตนา ไม่มีเจตนาจะให้รถชนกัน นี่แหละครับ นะ แต่ที่ต้นตอเลยคือ ความจริงเลยเกิดจาก อกุศลอุปฆาตกกรรม นะที่มาตัดรอน รูปนาม เกิดอุบัติเหตุบางคนตายคาที่บางคนไม่ตายขาหักแขนหัก บางคนก็ เสียอวัยวะไปตัดขา ตัดแขน นี่ เนี่ย บางคนถึงกับพิกลพิการไปเลย นะนี่แหละด้วยอำนาจของอกุศลหรือผลของบาปนั่นเองในอดีตชาติ ที่เป็นอุปฆาตกกรรมมาตัดรอนให้รูปนาม มาที่นี้หมายถึงร่างกายและจิตใจ นะรูปนาม นะรูปก็คือส่วนของร่างกายศีรษะจรดปลายเท้านี่แหละเรียกว่ารูป ในส่วนของรูปธรรม ส่วนในนามก็คือความรู้สึกนึกคิดในส่วนของภาวะจิต นะให้เสียไปนะครับนี่คือ นะตรงกับข้อหนึ่งนะครับ หรือ บางทีเรา เดินออกไปข้างนอก จะไปธุระป่าปัง อันนี้ก็มีตัวอย่างหลายคนเนาะนะ เพิ่นเจอเด็กวัยรุ่นกำลังทะเลาะเบาะแว้งกัน นะเด็กวัยรุ่นปาระบาดขออภัยปาระเบิด นะปาระเบิด เราก็โดนลูกหลงนะ เดินไปดีนี่แหละโดนระเบิดของพวกวัยรุ่นนะระเบิดพวกที่มันทำขึ้นมาเองอะเนาะ นะ โดนเข้าให้ นะแขนนี่ เสียเลยนะโดนสะเก็ดระเบิดโดนตาเขาให้ตาเสียเลยตาบอดเลย ทั้งที่ไม่ทำอะไรนะเดินไปเฉยๆนี่แหละโดนลูกหลงนะคนไทยบอกว่าโดนลูกหลงโชคร้ายเหลือเกิน ดวงไม่ดี ดวงซวยใช่ไหม นี่ก็เป็นผลของ อุปฆาตกกรรม ที่ส่งผลมาตัดรอนรูปนามให้เสียไป นะ สะเก็ดระเบิดโดนหน้าก็ให้โดนที่ตาให้ตาบอดเลย หรือโดนที่ขา นี่ โดนที่ขาโดนสะเก็ดระเบิดขาหักขาหักเลยหรือขาขาดเลยก็มีถึงก็ต้องขนาดตัดขาเลยก็มี นี่ อันนี้เป็นอำนาจของฝ่ายอกุศลอุปฆาตกกรรมนะส่งผลมา หรือชาวไร่ชาวนา ออกไปทำไร่ไถนา หน้านี้ก็หน้าฝนเนาะ ขากลับนะขากลับจากการทำไร่ทำนา นะเดินทางกลับขณะเดินทางกลับนี่ เกิดฝนตกฟ้าคะนอง ฟ้าร้อง เกิดฟ้าผ่าลงมานะลงมาก็โดน ตายเลย นี่ โดน ฟ้าลงฟ้าผ่าตายเลย เราก็บอกว่าคนนี้ดวงไม่ดีเนาะ ถึงข่าวจะตายเนาะ โดนฟ้าผ่าตาย นะไม่มีบอกล่วงหน้าเนาะความตายคนเราเนาะ อันนี้ก็ด้วยเหตุเนี่ยคล้ายๆกันนี่แหละนึกจัดในกลุ่มนี้ นะ อกุศลอุปฆาตกกรรมมาตัดรอนรูปนามให้เสียไป นะให้เสียไปเนี่ย หมายถึงตายด้วยนะพิกลพิการด้วยแล้วตายด้วยให้มันเสียไปไม่ได้อยู่ลักษณะเดิม นะครับ นะ หรือบางคนจะข้ามถนน นะ มองซ้ายแลขวาถนนไม่มีรถมันว่างเหลือเกิน ไอ้ตรงนั้นสะพานลอยก็ไม่มี ถือโอกาสเดินข้ามดีกว่าเนาะ พอเดินกำลังจะข้ามยังไม่ถึงฝั่งนู้นเลย รถวิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้มาด้วยความไวความเร็วเหลือเกิน นะชนเขาให้ นะตูมเรียบร้อยเลย นะ ไม่ตายก็เข้าโรงพยาบาลพิกลพิการไป นี่ ด้วยผลของ อุปฆาตกกรรมที่เป็นฝ่ายอกุศลที่มันมีกำลังแรงมาตัดรอนรูปนามให้เสียไป นะ เราจะเรียกว่าอุบัติเหตุใช่ไหมคนไทยนะภาษาธรรมะใช้คำว่าอุปัตตวเหตุ นี่ เป็นอย่างนั้นนะครับ เอามาดูข้อ2